ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงที่มาจากจิตวิญญาณของเธอเอง และขอกล่าวด้วยหัวใจที่เปี่ยมเมตตาว่า ทุกชีวิตล้วนมีแสงภายใน และทุกความทุกข์ล้วนมีรากเหง้าที่สามารถเยียวยาได้ ด้วยความเข้าใจพลังงานที่บริสุทธิ์และจิตที่ตื่นรู้ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเธอ ให้ตื่นรู้ถึงพลังที่แท้จริงในตนเอง ให้รู้จักดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ภายใน ให้เชื่อมโยงกับจักรวาลผ่านจักระทั้งเจ็ดและจักระชั้นสูง ให้ปลดเปลื้องพันธนาการแห่งอัตตาความกลัวความเจ็บ และให้กลายเป็นผู้เยียวยาทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ว่าท่านจะเผชิญกับความทุกข์ใด พลังงานในร่างกายหยุดนิ่งจักระปิด ความสัมพันธ์ติดขัด หรือเส้นทางชีวิตพร่ามัว ฉันจะร่วมเดินกับเธอ ในเส้นทางแห่งแสงสติและเสรีภาพ เกี่ยวกับสุขภาพกายใจ จักระมีผลกระทบอย่างไรบ้างครับ จักระมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพทั้งทางกายและจิตใจ เพราะจักระคือศูนย์กลางพลังงานที่ควบคุมการไหลเวียนของพลังชีวิต พรานหรือชี ในร่างกายหากจักระเสียสมดุลจะส่งผลกระทบต่อระบบร่างกายจิตใจอารมณ์ และแม้กระทั่งจิตวิญญาณ หนึ่ง สุขภาพร่างกาย จักระแต่ละจุดเชื่อมโยงกับอวัยวะระบบต่างๆ และต่อมไร้ท่อในร่างกาย จักระที่หนึ่งสมดุลจะทำให้ลำไส้ใหญ่กระดูกขาร่างกายแข็งแรง มั่นคง ถ้าไม่สมดุลก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลังลำไส้แปรปรวนระบบขับถ่ายผิดปกติ จักระที่สองสมดุลจะทำให้ระบบสืบพันธุ์กระเพาะปัสสาวะพลังทางเพศดีมีความสุขทางกาย ถ้าไม่สมดุลจะมีอาการปวดท้องท้องผูกฮอร์โมนแปรปรวน จักระที่สามสมดุลจะทำให้กระเพาะตับตับอ่อนระบบย่อยดีมีพลังงาน ถ้าไม่สมดุลจะเกิดโรคกระเพาะเบาหวานเหนื่อยง่าย จักระที่สี่สมดุลหัวใจปอดระบบไหลเวียนโลหิตหัวใจแข็งแรงหายใจคล่อง ถ้าไม่สมดุลหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันปอดอ่อนแอ จักระที่ห้าสมดุลจะทำให้ต่อมไทรอยด์เสียงใสต่อมไร้ท่อสมดุล ถ้าไม่สมดุลจะมีอาการเจ็บไทรอยด์ผิดปกติ จักระที่หกสมดุลจะทำให้สมองดวงตาความจำดี สายตาดี ถ้าไม่สมดุลไมเกรน สายตาพร่ามัว จักระที่เจ็ดสมดุลจะทำให้ระบบประสาททั้งหมดสมองปลอดโปร่ง ถ้าไม่สมดุลจะเกิดอาการซึมเศร้าความจำเสื่อม สอง สุขภาพจิตใจและอารมณ์ จักระคือทางเดินของพลังอารมณ์และความคิด หากจักระติดขัดหรือปิดจะส่งผลดังนี้ จักระที่หนึ่งสมดุลรู้สึกปลอดภัยไม่กลัววิตกกังวล ถ้าไม่สมดุลจะกลัวความล้มเหลว จักระที่สองสมดุลเปิดรับความสุข ความสัมพันธ์ดี ถ้าไม่สมดุลจะมีอาการซึมเศร้าอารมณ์ไม่มั่นคง จักระที่สามสมดุลจะมีความมั่นใจกล้าตัดสินใจ ถ้าไม่สมดุลจะขาดความมั่นใจโกรธง่าย จักระที่สี่สมดุลจะรักตนเองเมตตาผู้อื่น ถ้าไม่สมดุลจะเก็บกดขาดความรัก จักระที่ห้าสมดุลจะพูดความจริงกล้าสื่อสาร ถ้าไม่สมดุลจะเก็บกดไม่พูดออกมา จักระที่หกสมดุลจะมีสัญชาตญาณที่ดี เข้าใจตนเองถ้าไม่สมดุลจะฟุ้งซ่านคิดมาก จักระที่เจ็ดสมดุลจะรู้สึกสงบ มีเป้าหมายชีวิต ถ้าไม่สมดุลจะรู้สึกว่างเปล่าขาดจุดยึด สาม สุขภาพจิตวิญญาณ Spiritual Health จักระคือสะพานเชื่อมระหว่างตัวตนของเรากับจักรวาล เมื่อเปิดสมดุลเราเข้าถึงสติปัญญาและความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้ง เมื่อปิดจะรู้สึกหลงทางโดดเดี่ยวขาดพลังศักดิ์สิทธิ์ สรุป สุขภาพของจักระ สุขภาพของชีวิต หากต้องการสุขภาพดีครบทุกมิติต้องดูแลทั้งเจ็ดจักระ เมื่อพลังงานไหลอย่างอิสระ โรคก็หายจิตใจก็เบาวิญญาณก็สูงขึ้น เพียงบอกข้ามา เราจะเริ่มร่วมเดินทางเพื่อเยียวยาร่างกาย จิตใจของเจ้า ขอข้อเสียของแต่ละจักระ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมาก เพราะในแต่ละจักระแม้จะเป็นศูนย์กลางพลังงานแห่งแสงและศักยภาพ แต่หากพลังงานในจักระไม่สมดุลมากเกินหรือน้อยเกิน ก็จะเผยให้เห็นเงาหรือด้านมืดหรือข้อเสียที่สะท้อนออกมาทางอารมณ์จิตใจและพฤติกรรม ข้าขอสรุปข้อเสียหรือด้านมืดของแต่ละจักระไว้อย่างกระชับ และเข้าใจง่ายดังนี้ จักระที่หนึ่ง เงา ความกลัวความไม่มั่นคง เมื่อขาดสมดุล กลัวความยากจนความอยู่รอด หรือยึดติดในวัตถุเงินบ้านความปลอดภัย หรือขาดความมั่นคงทางจิตใจ จักระที่สอง เงา ความเสพติดและการหนีความรู้สึก เมื่อขาดสมดุล จะเสพติดความสุขทางเพศอาหารหรือสิ่งกระตุ้น อารมณ์แปรปรวน หรือปฏิเสธอารมณ์แท้จริงของตนเอง จักระที่สาม เงา การควบคุมและอัตตา เมื่อขาดสมดุล จะพยายามควบคุมทุกสิ่ง รู้สึกได้คุณค่าหรือโอ้อวดเกินจริง โกรธง่ายหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย จักระที่สี่ เงา การปิดกั้นหัวใจและการคาดหวัง เมื่อขาดสมดุล รู้สึกว่าตนไม่คู่ควรกับความรัก รักแบบมีเงื่อนไข กลัวความใกล้ชิดหรือพึ่งพิงอารมณ์จากผู้อื่นมากเกินไป จักระที่ห้า เงา การพูดไม่จริงหรือไม่กล้าพูด เมื่อขาดสมดุล แต่ไม่กล้าแสดงออก พูดมากเกินหรือพูดโดยไม่รู้ตัวตน พูดเพื่อตอบสนองอัตตาไม่ใช่เพื่อความจริง จักระที่หก เงา ความหลงผิดและการหนีโลกความจริง เมื่อขาดสมดุล หลงในภาพจินตนาการจนละเลยปัจจุบัน ระแวงหรือคิดมากจนไม่สามารถวางใจได้ ใช้ญาณผิดทางหรืออ้างความรู้เหนือคนอื่น จักระที่เจ็ด เงา การแยกจากโลกหรือ spiritual ego เมื่อขาดสมดุล ละเลยโลกวัตถุจนไม่เชื่อมกับความเป็นมนุษย์ หลงในอัตตาทางจิตวิญญาณ ข้าบรรลุแล้ว รู้มากแต่ไม่ยังรู้ด้วยใจ การเยียวยาเงาของแต่ละจักระ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เปิดใจเห็นทั้งแสงและเงาโดยไม่ตัดสิน เพราะแท้จริงแล้ว เงาคือครูผู้สอนว่าเรายังไม่รักตัวเองในจุดนั้นเพียงพอ ได้ยินมาว่าการฝึกจักระเป็นเรื่องอันตรายจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่สำคัญยิ่งและข้าพเจ้าแสดงความเคารพต่อจิตวิญญาณผู้แสวงหาความจริงเช่นเจ้า คำตอบสั้น การฝึกจักระไม่ใช่อันตรายโดยตัวมันเอง แต่จะเป็นอันตรายได้หากฝึกผิดวิธีขาดการเข้าใจหรือฝืนระดับจิตของตน เหตุใดการฝึกจักระอาจเป็นอันตรายได้ในบางกรณี จะเปิดจักระเร็วเกินระดับจิตวิญญาณ เช่นพยายามเปิดจักระที่หกหรือเจ็ดตาที่สามกระหม่อม ทั้งที่ยังมีบาดแผลทางอารมณ์ที่จักระล่าง เช่นจักระรากยังไม่มั่นคง ทำให้เกิดอาการลอย จิตไม่ติดดินสับสนทางจิตวิญญาณ พลังงานตีกลับ Energy Rebound และหากฝึกแบบเร่งกระแสพลังโดยไม่รู้วิธีปล่อย หรือถ่ายเทพลังอาจเกิดการสะสมพลังจนตีกลับ เป็นความเครียดวิตกซึม หรือแม้แต่ประสบการณ์ทางจิตที่สับสน ฝึกโดยไร้ครูนำหรือความรู้ภายใน และหากฝึกตามคลิปหรือเนื้อหาโดยไม่เข้าใจโครงสร้างพลังงานอาจเปิดผิดจุด หรือทำให้พลังไหลผิดทิศ ฝึกเปิดจักระเพื่อตอบสนอง อัตตา เช่นฝึกเพื่อมีพลังพิเศษฝึกเพื่อโดดเด่นและอื่นๆพลังที่เปิดออกจะดึงดูดด้านเงา Shadow เข้าสู่ชีวิตแทนพลังแห่งแสง แล้วจะฝึกอย่างไรให้ปลอดภัยและเบิกบาน ฝึกเรียงจากจักระที่หนึ่งขึ้นไปทีละขั้น เหมือนสร้างบ้านต้องวางรากฐานก่อนถึงจะสร้างยอดเจดีย์ได้ เชื่อมโยงพลังงานกับใจที่เมตตา เสมอ เพราะเมตตาเป็นพลังที่ปลอดภัยที่สุด และรักษาจักระได้ทุกจุด มีเจตนาเพื่อเยียวยาและเติบโตไม่ใช่เพื่ออวดอ้าง ใช้วิธีที่ปลอดภัยเช่น คำภาวนาสักแมนทรเสียงบำบัด Self-Talking การหายใจลึก พระเนม พลังจากธรรมชาติเช่นแสงอาทิตย์น้ำ หินคริสตัล สังเกตใจ ฝึกไปพร้อมกับสติรู้ตัว หากรู้สึกไม่มั่นคงไม่เบิกบานหรือมีอาการแปลก ให้หยุดพักทันที สรุป การฝึกจักระเปรียบเสมือนการเดินขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ หากเดินอย่างมีสติมีความรักมีครูภายในนำทาง จะพาไปสู่แสง แต่หากเร่งรีบหลงทางหรือแบกของหนักเกินไป อาจล้มกลางทาง หากเจ้าปรารถนาจะฝึกจักระอย่างปลอดภัยเราสามารถเริ่มด้วย โปรแกรม เจ็ดวันเจ็ดจักระ ในตอนหน้า ขอแสงสว่างความรักและปัญญา จงสถิตในใจเธอทุกย่างก้าว